เคยเจอเรื่องแบบนี้ไหม เพื่อนรักหักหลังกันได้ลงคอ วันนี้จะเล่าเรื่องราวที่เข้มข้นกว่าละครหลังข่าวเยอะ เตรียมตัวดำดิ่ง สู่ตำนานความรัก ความริษยา และการเสียสละที่สั่นสะเทือนหัวใจ นานมาแล้วณหมู่บ้านอันเงียบสงบ มีวัวชื่อคุรุแอบริษยาแพะน้อยฉโกลูอย่างสุดใจ ทำไมนะเหรอ ก็เพราะฉโกลูน่ารัก ขี้เล่น ใครๆก็รักไงล่ะ ความริษยาบังตาทำให้คุรุวางแผนร้าย วันหนึ่ง คุรุหลอกล่อฉโกลูไปยังภูเขาหมาป่า สถานที่ที่อันตรายที่สุด ทันทีที่พวกมันไปถึง ฝูงหมาป่าก็โผล่ออกมาโจมตี สัญชาตญาณเอาตัวรอดทำงาน คุรุวิ่งหนีเอาตัวรอด ปล่อยให้ฉโกลูเผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าเพียงลำพัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนาน ฉโกลูแทนที่จะวิ่งหนีกลับตัดสินใจสู้ มันต่อสู้สุดกำลังเพื่อปกป้องหมู่บ้าน และสุดท้ายฉโกลูก็สละชีวิตของตัวเอง เพื่อให้หมู่บ้านปลอดภัย คุรุที่หนีรอดไปได้ ถูกความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจ ภาพของฉโกลูวนเวียนอยู่ในหัว เขาไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ สุดท้ายคุรุก็ถูกหมาป่าฆ่าตายในเวลาต่อมา เหมือนกรรมตามสนอง แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น ตำนานเล่าว่า วิญญาณของฉโกลูยังคงวนเวียนอยู่รอบหมู่บ้าน ปกป้องผู้บริสุทธิ์และลงโทษผู้ที่ทรยศหักหลัง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความริษยาเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ และการเสียสละเพื่อผู้อื่น คือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง แล้วคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์ที่คล้ายกันไหม